สวัสดีครับ ก็พบกับผมมิสเตอร์จีจีเกมมิ่งแทนว่าเออทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ทำไม skin ผมถึงเป็นแบบ น้องตีฟฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นน้องตีฟได้ แต่ก็ไม่สนใจฮะ วันนี้จะถ่ายเป็นน้องตีฟฮะ เออต้องตกหมูอะนะเพื่อความสบายใจของส่วนรวมฮะ โอ้หมูขอโทษ แล้วก็ตกหัวกันเออ เรามาดูสัญญาของหัวครับ มันจะหลุดไหมครับ นี่ฮะ อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเด้อลูก
ครับ
ไป
ครับแป๊บนึงครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับ ครับ ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือว่าทำไม เอ็น พี ซี มาผมสีเอาฮะ คือมันเหลือแค่สองตัว แล้วก็เจอซอมบี้เหมาไปอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวก็เลยฆ่าตัวตายไปฮะ โดยการ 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 ผมฆ่าครับ อืม ผมก็ไม่ชอบมันอยู่อย่างหนึ่งอะ ตอนนี้ดาบจะพังแล้ว เราต้องไปเปลี่ยนเป็นอาวุธใหม่ฮะ ว่าทำไมทำไมถึงมัน มีแบบนี้นี่ ไม่ต้องห่วงฮะ ผมหมิงเอาฮะ ไม่ต้องห่วงครับ มันหายากไง ไม่ต้องหาบล็อกกับเหล็กอีก อีกมากมายหลายแหล่ฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาสำรวจ กำแพงฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ตอนเก่าโคตรกากเลย ตอนนี้พัฒนาโคตรเลยหลายฮะ คือว่าพัฒนากันเหนื่อยเลยทีเดียวฮะ คือเหมาเหมืองอะหมดเลยอะ เหมืองอะเกือบหมดอะ อืม อันนี้ก็เก็บไว้บ้างฮะ ขอให้แมงมุมมันเข้า แมงมุมพอไหวอยู่ แต่ตัวอื่นไม่ไหวเลย นี่ ผมก็ทำนี่ ทุกคนว่าผมทำเยอะไหมฮะ ถ้าคิดว่าผมทำเยอะก็ ใส่ความคิดเห็นว่าทำไมทำเยอะจัง คือทำภายใน ไอเนี่ยทำสามชั่วโมงนะฮะ กว่าจะเสร็จอะ กว่าจะยังไม่ ยังไม่เสร็จนะนี่ เห็นไปแบบนี้แต่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย แถมทำมั่วด้วย นี่ฮะ อืม นี่ นะยังไม่ได้ทำ ผมจะคิดว่าจะทำต่อมาตรงนี้ แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็ขยาย ขยายมาตรงเนี้ย พอขยายเสร็จแล้วก็โค้งมาตรงนี้ แล้วก็โค้งมาตรงนี้ครับ โค้งมาตรงนี้อีก แล้วก็เดินตรงไปอีก แล้วก็โค้งมาอีกครับ เราจะทิ้งบ้านร้างฮะ โค้งมาตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้ฮะ นี่ แล้วก็เอาตรงนั้นมาปิดอีกบ้านหนึ่งฮะ เราจะทิ้งบ้านฮะ เพราะบ้านมันเก่าๆไง บ้านมันเหลือแค่ครึ่ง ผมแค่มาบอกเฉยๆไม่ได้ทำคลิปมาก ผมต้องไปกินข้าวด้วย ผมยังไม่ได้กินเลย แต่ก็ไม่รู้ถ่ายทำไมก็ นั้นช่วยไม่ได้ชอบมากๆกดซับชอบมากกดไลค์นะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ถ่ายเล่นนะนี่ อันนี้ถ่ายจริง ก็ต้องจบกับเพียงแค่ขอบคุณครับ โคตรน้อยเลยทำอะ